สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการมุมมืด ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลย เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า วิญญาณอาฆาต เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณวินยู ผมขอเรียกคุณวินยูสั้นๆว่าคุณวินนะครับ คุณวินเล่าว่าเป็นเรื่องราวตอนคุณวินอายุ สิบห้า ปีครับ สมัยนั้นคุณวินชอบดูดวงมาก ศึกษาและสะสมไพ่ยิปซี คุณวินชอบเรื่องพวกนี้สุดๆเลยครับ เมื่อช่วงปิดเทอมก่อนภาคฤดูร้อน คุณวินก็มีเพื่อนคนหนึ่งอยากให้คุณวินดูดวงให้ คุณวินเขาก็ชอบดูดวงอยู่แล้ว ก็เลยดูให้ ก็จัดแจงไปตามพิธี ปรากฏว่าไพ่ที่มันออกมามีความหมายว่า เพื่อนคนนี้ดวงจะถึงฆาต จะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ตอนนั้นคุณวินรู้สึกไม่ดีเอามากๆเลย และดูก็รู้ว่าเพื่อนคุณวินก็กังวลเหมือนกัน คุณวินก็เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยมึง กูดูไพ่ไม่แม่นหรอก อย่ากังวลเลย แต่ในใจคุณวินนี่สิ คุณวินรู้ตัวดีว่าคุณวินเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงแม่น แทบจะไม่เคยพลาดเลยครับ คุณวินเลยกังวลแทนเพื่อน กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ก็นึกขึ้นได้ว่ามีคนรู้จักเคยบอกไว้ ถ้าใครดวงไม่ดี ให้เอาชุดไพ่ที่ดู ให้เขาไปเข้าใต้ฐานพระ และสวดมนต์ แผ่เมตตาให้เขาเจ็ดวันเจ็ดคืน ขอให้เขาแคล้วคลาดอะไรประมาณนี้ คุณวินก็ทำสิครับ เพราะไม่อยากให้เพื่อนเป็นอะไร คุณวินก็ทำไปจนครบเจ็ดวัน พอก่อนวันเปิดเทอมสามวัน มีเพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกับเพื่อนคนนั้น ก็โทรมาบอกว่า เพื่อนคนที่คุณวินดูดวงให้เกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดตรัง สาเหตุคือขี่มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันครับ จนตกข้างทาง ได้รับบาดเจ็บ มีบาดแผลตามตัวเต็มไปหมด ตอนนี้ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลในจังหวัดตรัง ดูอาการอยู่ยังไม่รู้สึกตัวครับ ตอนนั้นคุณวินเขาก็ตกใจ ปนดีใจที่เพื่อนน่ะแค่ได้รับบาดเจ็บไม่ถึงกับชีวิต แต่หลังจากวันนั้นเรื่องสยองก็เกิดขึ้นกับคุณวินครับ คืนแรกที่ได้ข่าวเรื่องนี้ คุณวินก็นอนไม่หลับเลย เพราะกลัวว่าเพื่อนจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า ตอนนั้นก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว คุณวินก็ลงมาดื่มน้ำที่ชั้นล่าง คือบรรยากาศที่บ้านคืนนั้นมันเย็นวาบ และวังเวงอย่างประหลาดใจ คุณวินก็ไม่รู้ว่าคุณวินคิดไปเองหรือเปล่า คุณวินกำลังหันหลังเตรียมเดินขึ้นชั้นสอง อยู่ๆก็มีลมพัดเข้ามาวูบ พร้อมกลิ่นเน่าสาบสางคุ้งมาตามลม คุณวินได้กลิ่นชัดเจน พร้อมกับได้ยินเสียงผู้ชายเรียกชื่อคุณวินจากที่ไกลๆสามครั้ง แต่พอมองออกไปก็ไม่มีใครอยู่หน้าบ้าน เว้นแต่มีเงาตะคุ่มตะคุ่มลอยผ่านหน้าคุณวินไป และหายไปพร้อมกับเสียงเรียกชื่อคุณวินอีกครั้งหนึ่ง เจออย่างนั้นคุณวินรีบขึ้นห้องแล้วก็สวดมนต์เลยล่ะครับ หลังจากเหตุการณ์ในคืนแรกผ่านไป คุณวินก็ไม่ได้เจออะไรแบบนั้นอีกเลย จนมาถึงคืนหนึ่งซึ่งห่างกันไม่นานนัก คืนนั้นอากาศเย็นมาก เพราะฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อตอนหัวค่ำ ระหว่างที่คุณวินกำลังนั่งเขียนบันทึกอยู่ชั้นล่าง คุณวินก็ได้กลิ่นสาบกลิ่นเน่าๆลอยมาจากหน้าบ้านคุณวินอีกครั้ง คุณวินจึงเดินตามหาต้นตอของกลิ่นหาทั่วระเบียงบ้าน และระหว่างที่คุณวินหาอยู่นั้น เสียงเรียกชื่อคุณวินก็ดังมาจากหน้าบ้านอีก คุณวินจึงมองตามเสียงออกไป คราวนี้เห็นเลยครับ คือเห็นเป็นขาของผู้ชายคนหนึ่งใส่ยีนขาสั้นๆที่ดูขาดขาด และสวมเสื้อสีขาวครับ แต่ไม่เห็นหน้า เขาเรียกชื่อคุณวินสักพัก ก่อนจะเงียบลง แล้วตะโกนขึ้นว่า มึงทำให้กูตาย กูจะเอามึงไปแทน มึงต้องไปกับกู แล้วเขาก็หายไป คุณวินก็ได้แต่อึ้งสิครับ เจออย่างนั้นคุณวินก็ไม่นอนแล้วครับคืนนั้น คุณวินรีบโทรไปถามเพื่อนสนิทของเพื่อนคุณวิน ที่เกิดอุบัติเหตุว่าวันนั้นเพื่อนคุณวินใส่เสื้อสีขาวกับกางเกงยีนขาสั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่ว่ะ แต่คนที่ใส่เสื้อสีขาวกับกางเกงยีนขาสั้น คือคนที่ขี่มอไซค์อีกคันที่มาชน สภาพศพคือคอหักตายคาที่เลยมึง เท่านั้นแหละ คุณวินนี่ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับ เขาคงจะเป็นตัวตายตัวแทนของเพื่อนคุณวินนั่นเอง หลังจากวันนั้น คุณวินก็ต้องทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ชายคนนั้นตลอด รวมถึงเพื่อนคุณวินที่รอดจากเหตุการณ์ถึงฆาตมา ก็ต้องทำบุญให้ชายคนนั้นตลอดเช่นกันครับ